ครับตอนนี้ครับผมอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดครับที่พาไปชมบรรยากาศยามแลงที่ บึงพระลานไซซึ่งเป็นบ่อนท่องเที่ยวสำคัญของชาวจังหวัดร้อยเอ็ดครับแล้วก็ไปบึงหอโหวดครับซึ่งเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของชาวจังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้อง มาเบิ่งบรรยากาศกันเนาะครับ ร้อยเอ็ดนี่ครับผมไม่ได้มา10 กว่าปีเลยครับตั้งแต่ผมเรียนจบแล้วครับผมก็เป็นศิษย์เก่าจบจากจังหวัดร้อยเอ็ดเลยครับ ผมกล้าย่างครับขอย่างข้าวมันเอาครับผมในเกาะเสาไว้ครับผมย้านกระจกมันแตกนะครับ เสียวสำไรจะเบิ่งเอารถครับนี่คุณนะ คือบรรยากาศการเดินทางมาเที่ยวที่หอโหวดซึ่งเป็นแลนด์มาร์คบนท่องเที่ยวแห่งใหม่ของชาวจังหวัดร้อยเอ็ดครับเดี๋ยวจะไปหากินข้าวแลงในตัวเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดครับว่ามีอย่างแซ่บๆเด็ดๆเนี่ยนะ ครับตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดสดทุ่งเจริญหรือว่าตลาดแลงเทศบาลเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดครับมาหาแนวกินแลงครับนี่ตลาดใหญ่ของขายหลายอยู่ในกลางตัวเมืองจังหวัดการหาการกินที่จังหวัดร้อยเอ็ดว่ามีอย่างแซ่บๆเนี่ยครับพอได้คลายเมื่อยคลายฮ้อนนะครับหลังจากที่ออนทัวร์มาทั้งสกลนครกาฬสินธุ์มหาสารคามครับตอนนี้ครับมาฮอดที่จังหวัดร้อยเอ็ดแล้วครับ สุดพี่น้องครับนี่เนี่ยมาฮอดกับพ่อเลยครับนี่ ผักหวานปลาไข่มดแดงครับพี่น้อง ไข่มดแดงครับ อันนี้ขายเป็นกองน้อยๆนี่ครับเนาะ
กองละ
โอ้กองละ50 บาทนะครับเนาะนี่
ผักหวานไข่มด
ไข่มดแดงพี่น้องเอ้ย
เห็ดบดขี้เหล็ก
สุดยอดอาหารปลาอีสานบ้านเฮาที่จังหวัดร้อยเอ็ดครับแล้วตลาดเช้าไปที่ไหนครับตลาดเช้านี่
ที่นี่แหละ
อยู่นี่บ่ครับมาจะโมงครับนี่ตลาดเช้านี่
ตี 4 ตี 5
ตี 5ถึง 6-7 โมงประมาณนี้นะครับเนาะโอ้
5 โมง
ครับผมครับ
เช้า
โอ้ครับผมขอบคุณครับ นี่พี่น้องครับร้านขาย อาหารป่าแล้วก็ผลไม้นานาชนิดครับเดี๋ยวไปย่างบึ้งข้างในของตลาดกันครับพี่น้องนี่ว่ามีอย่างแซ่บๆเนี่ยครับ อันนี้คือตลาดแลงตลาดสดทุ่งเจริญเทศบาลเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดครับ ตลาดใหญ่ของขายหลายขายอยู่ในอาคารเลยครับพี่น้อง ทางเข้าของตลาดครับ อันนี้คือร้านขาย อ้อมหอยแล้วก็มีพวกแกงผักขี้เหล็กครับ โอ้ยพี่น้องอาหารการกินหลายขนาดครับ ร้านขายข้าวเหนียว ทางทะเลครับ จานละ100 บาท ป้าสุดพี่น้องครับนี่คนหลายขนาดไหม ตลาดนี่นะ ร้านขายหมูทอดแล้วก็มีกล้วยหอมครับร้านนี้ครับ แล้วก็มีร้านขายพวกเมนูน้ำผลไม้ปั่นครับน้ำมะพร้าวน้ำมะแตงโมสตรอเบอรี่ครับ ร้านนี้นะครับ ร้านขายหมูพะโล้หมูครับเมื่อกี้นี่นะ อากาศร้อนๆนี่ครับผมอยากกินเมนูข้าวเหนียวมะม่วงครับจักซิมีหรือบ่เด้ ย่างเบอร์สกอนครับ ในร้านขาย ข้าวเหนียวขายยังไงครับ
ห่อละ10 บาทครับผม
เอาหนึ่งห่อครับ อันนี้ขายยังไงครับอันนี้
ขีดละ40 ครับสองชั้นครับผม
โอ้ อันนี้แหละครับ
ราคาเดียวกันครับรวมได้ผสมได้ครับ
เอาหนึ่งขีดผสมกันเลยครับ
สามอย่างเลยนะครับ
ครับผมกับมีทั้งหมูไม้ซี่โครงหมูแล้วก็หมูสามชั้น หมูเนื้อแดงครับเพิ่นขายเป็นขีดขีดละ40 บาทครับที่ตลาดแลง จังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้องแนวกินแนวแซ่บนะ
ข้าวเหนียวห่อหนึ่งนะครับ
ครับผม
ทั้งหมด50 บาทครับผม
50 บาท ครับ ได้แนวกินแรงแล้วครับ
ขีดละ40 บาทครับพี่ ขอบคุณครับ
ครับมื้อนี้กินซี่โครงหมูทอดครับมื้อนี้ ปลาทูปิ้งไปเลยนี่ กินหอมหอมครับ
กินของวัดก็เทีย โอ้โหแม่กินหนีนี่แม่เท่านั้น
บรรยากาศพี่น้องเลย บรรยากาศพี่น้อง เห็นมาแตงโมแล้วก็รู้สึกว่า จะกินนะครับกินคือแบบสดชื่นครับ อันนี้ไส้กรอกอีสานครับวุ้นเส้นแล้วก็หมูสับครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะหาเมนูข้าวเหนียวมะม่วงไปกินอยู่โรงแรมครับ นี่ครับพอแล้วครับ ร้านขายยำหอยนางรมครับร้านนี้ ตลาดนี่ครับของขายนี่โคตรหลายเลยครับพี่น้องโอ้ร้านเด็ดแล้วครับร้านขายข้าวเหนียวมะม่วงเป็นเมนูที่ผมมักอยู่แล้วครับนี่ ซื้อกินอยู่โรงแรมครับพี่น้องร้านนี้ครับร้านเด็ดครับพี่น้อง ข้าวเหนียวมะม่วง อันนี้ขายยังไงครับอันนี้
ชุดละ40นะคะ
40 บาทกับ50เอา50 บาทกล่องหนึ่งครับ ข้าวเหนียวมะม่วงที่จังหวัดร้อยเอ็ดครับ มีสองราคาครับ อันนี้น่าจะเป็น50 บาทอันนี้จะเป็น
อันนี้ค่ะ50อันนี้ค่ะเยอะๆเลยค่ะ
อันนี้ 50อันนี้ 40บ่ครับอันนี้โอ้นี่พี่น้องครับ
เยอะๆเลยค่ะ
ครับผมเอาชุดหนึ่งด้วยครับ
50เหรอคะ
เอา50ครับ
ครับผมอ้าวฮะ
นี่ครับ กินข้าวเหนียวมะม่วงแล้วหายร้อนเลยครับพี่น้องนี่สดชื่นครับ
หน้าเขาแล้วค่ะ
เมนูแซ่บหน้าร้อนครับครับผม
ช่วงนี้หน้าข้าวเหนียวมะม่วงต้องกินข้าวเหนียวมะม่วง
ครับ 50 บาทเนาะครับเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับอันนี้ขายทุกวันเลยใช่ไหมครับจุดนี้เรียกว่าอะไรครับตลาด
ทุ่งเจริญค่ะ
อ๋ออันนี้คือตลาดโต้รุ่งทุ่งเจริญนะครับเนาะเปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับ
ตอนเช้าจะเป็นตลาดสดตลาดรวมตอน้เย็นจะเป็นตลาดเฉพาะของกินอย่างนี้แหละ
โอ ครับ ตลาดเย็นนี่เปิดกี่โมงถึงกี่โมงตลาดเย็นนี่
ก็เปิดก็แล้วเรื่อยไป
บ่าย 3ถึงกี่โมง
บ่าย 3ถึง3 4 5 ทุ่มนู่นแหละค่ะ
3 4 5 ทุ่มนะครับเนาะ
ค่ะ
อันนี้ร้านขายเนื้อย่างแดดเดียวครับร้านนี้นี่ ครับแนวกินแนวแซ่บที่ตลาดโต้รุ่งหรือว่าตลาดสด ทุ่งเจริญครับบ่าย 3บ่าย 4ถึง3 4 ทุ่มมาเลาะแล้วครับแนวกินลายแห้งครับอาหารไทยอาหารอีสานหลากหลายเมนูพี่น้องเอ้ย
20 บาทจ้าสวยๆจ้าวันนี้
ข้าวโพดพี่น้องเอ้ยนี่ข้าวโพด
อร่อย
มาข้าวโพดครับร้านนี้ครับ
ข้าวเหนียว
ครับร้านขายอาหารข้าวแกงหรือว่าข้าวถุงครับร้านนี้ครับนี่อาหารไทยครับ20 30 40 บาทตามป้ายเลยครับพี่น้อง อันนี้ร้านขายพวกน้ำพริกกะปินะครับร้านนี้นะนี่ กลิ่นโคตรหอมเลยครับพี่น้อง หิวข้าวแล้วบ้านนี้ บรรยากาศนี่สุดยอดเลยครับอาหารมันหลายนะ ร้านขายกระเพาะปลาก๋วยจั๊บครับร้านนี้ แล้วก็มีพวกอาหารไทยครับเป็นขายถุงละ30 บาทครับ บรรยากาศพี่น้องเลย สุดยอดอาหารการกินมื้อนี้ครับมีได้ทั้ง ข้าวเหนียวมะม่วงครับซี่โครงทอดมากินอยู่โรงแรมพี่น้องเลยเดี๋ยวผมจะกลับไปที่พักสักก่อนครับ เมื่อยแห้งเพราะว่าไปออนทัวร์มากรุ๊ปที่ครับช่วงนี้ อันนี้คือบรรยากาศในช่วงเวลา 1 ทุ่ม 20 นาทีครับบรรยากาศนี่ครับรถลาประชาชนนักท่องเที่ยวพากันมาซื้อข้าวเมื่อกินแรงนี่ลายแห้งครับจุดนี้นะนี่ตลาดโต้รุ่งทุ่งเจริญครับจุดนี้ครับนี่มีทั้งตลาดเช้าตลาดแลงอยู่บ่อนเดียวกันเลยครับมื้อเช้าสิพามาเลาะอีกรอบหนึ่งมาย่างตลาดเช้าครับมีอย่างเด็ดๆเลยครับเนาะข้าวเหนียวมะม่วงครับที่ตลาดแลงจังหวัดร้อยเอ็ดครับ เมนูเด็ดอาหารแซ่บในช่วงหน้าร้อนครับพี่น้องเอ๋ยนี่กล่องละ50 บาทครับมาได้ครับมากินด้วยกันครับนี่ กินแก้เมื่อยฟินน้องเอ๋ยสุดยอดนี่แนวกินแนวแซ่บนี่ โคตรหอมเลยครับซี่โครงหมูทอดกรอบครับพี่น้องครับนี่เพิ่นขายขีดละ40 บาทครับ มาได้ครับมากินด้วยกันครับ ผมเป็นคนมักกินข้าวเหนียวมะม่วงนะครับก็เลยซื้อแต่ข้าวเหนียวมะม่วงครับไปกาฬสินธุ์ก็กินข้าวเหนียวมะม่วงมาร้อยเอ็ดก็กินข้าวเหนียวมะม่วงครับครับแซ่บพี่น้องเอ๋ยนี่สุดยอดครับ นี่ ซี่โครงหมูทอด เดี๋ยวมื้อเช้านี่ผมจะพาไปเลาะตลาดเช้าจังหวัดร้อยเอ็ดครับอยู่บ่อนเดียวกันกับตลาดโต้รุ่งร้อยเอ็ดเลยครับตลาดสดทุ่งเจริญครับพี่น้อง เพิ่นว่าจุดนั้นนี่มีของกินหลายนะครับ เดี๋ยวไปสำรวจกันมื้อเช้าครับ คำใหญ่ๆเป็นแซ่บพี่น้อง ทอดหมูเลยครับ กรอบ มันดี กินมะม่วงสุกนี่ครับมันสดชื่นครับ หากินนะครับมีขายทั่วไปตามตลาดครับเมนูข้าวเหนียวมะม่วงนะครับแซ่บครับ คลิปนี้เอาไว้สักนิดนะครับเนาะ เอาไว้พบกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมคลิปทางช่องแม่โขงออนทัวร์ครับผมขอตัวกินข้าวแลงก่อนด้วยครับเด้อ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ